ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้พ่อสายขายปลาซิวนะคะ เลขแนวทางของพ่อสายเขามาหางวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมาหนึ่งหกหางเดียวโคโลนะคะ งวดนี้ให้มาแล้ว หางเดียวคือเก่านะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มือบอกพ่อสายพ่อสายสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีลูก
หนูได้ยินแตะข่าวว่าพ่อสายขายปลาซิวเป็นผู้จังสี่พี่น้องเอ้ยคือว่าแม่นคักแม่นแน่แต่งวดที่ผ่านมาได้ยินว่าเขียนเลขไว้หางเดียวหนึ่งหกฟันไว้ได้ทองสองบาทแม่นบ่พ่อ
แม่น
ปาดได้หลายปานใดปานนี้ถือบ่
ได้ร้อยเดียวนึง
อ
มันืเทิง
มเป็นตาเลียใจแท้
เออเทิงเทิงติดหนี้เพิ่นหาร้อยเส้นเพิ่นใบแม่ลาก็พอสิบ่กล้าซื้อแม่ก็ซื้อเลยซื้อสดร้อยคูณร้อยกันละ
อื มจ้า ได้ยินแต่ ได้ยินแต่พ่อเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
แม่
ไปหารับจ้างกู้มั่นไปหา
เออเป่าซื้อแนว
หาปลาซิวมาขายแน่หนูเลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้นะเราได้ยินข่าวว่าพ่อก็เป็นคนฝันแม่นอีกผู้หนึ่งพวกหนูมาหลายรอบแล้วดิแต่ว่าบ่เคยอยู่บ้านนักเที่ย
ที่โอ้ยบ่
แต่ละมื้อนี่ไปรับจ้างบ่พ่อ
เออไปหากินหาอยากเหรอพ่อก็ได้เดี๋ยว
อื ม
ยังกันอยู่
หาหยัง
ไปใส่บ่
มันคือหาหยัง
ถ่าจังน้อยเด้อค่ะเพิ่นบ่เคยออกกล้องนะเพิ่นดมยาเพิ่นบ่เห็นนน
แม่ดมยาพร้อมบัดนี้ เดี๋ยวเป่าแล้วดมยาก่อน
เพิ่นบ่เห็นนนทิยา
บ่
เพิ่นฮ้อน
บ่ได้อยู่ได้เท่าเกียร์อีหลีเนาะ
อืมขยันค่ะแต่พ่อ
ล่ะพ่อพ่อบ่ได้อยู่ได้เท่าเกียร์อีหลีหาอยากหากินเหรอ
นี่ล่ะ
จ้า
ได้ทิพย์ได้หามื้อนึงไปซื้อแหได้บ้านเฮาขายบ่ขาดมันได้ เครื่องถังโฟมพุ่นเนาะได้ไปขายของกุบดุกได้เงินสามร้อยจังหมด
อื ม
นี่แหละเจ้าเบิ้งแน่นนทยาไปเปิดให้เจ้าเบิ้งนี่แหละผู้บอกแวะๆอยู่
แม่ปลาซิวมา ดี
เออ
อืมพ่องวดที่ผ่านมาได้หางเดียวเลยบ่หนึ่งหก
ตัวเดียวโคโลบ่มีตัวไหว
บ่ให้
เลข
มั้ง
กลับว่าซั่น
ที่มาที่ไปมาแต่ไสพ่อหนึ่งหกนี่พ่อคือได้คักแต่งวดว่าหัน เอฟซีหนูคือมาอยากรู้แต่ไปตามพ่อสายหน่อยพ่อสายหน่อยนี่เด้อ
ห่วย
เพิ่นมีอันนั้นตัว
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซีโตเป็นๆเนี่ยค่ะ
เพิ่นมีสูตรของเพิ่นบอกยังไง
มีสูตรมีเส้นเออ
อืม
ยิ้มย่ำย่ำยี่นี่แสดงว่าได้เลยดิงวดนี่
<laughs> ได้แล้วตัวเดียวอีกคือเก่าเพิ่นว่า
ได้ได้แล้ว
จ้าแม่ยับปากได้ไหม
อืม
ตัวใดพ่องวดนี้ตัวใดเป็นตาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่เป็นตา
ตั้งสติ
ผู้เพิ่น มักให้ได้เลขหางเดียวนี่ถ้าเพิ่นถือเพิ่นก็มีแต่คนดีมีน้ำใจล่ะค่ะ
เออ ถือแต่แต่แต่ว่ากันถือมันได้หลายลังลังคนพอเห็นลังคลิปนี่จะบอกหลายๆตัวมาเขียนให้พร้อมวันนี้จงพอใจมันเป็นสามสิบคู่เนาะ
แม
ของพอมันคู่เดียวถือบ่ถือก็จะว่ากันเด้อ
่ ค่ะค่ะบ่
มักมักตัวเดียว
เอออย่าไปบอกฮอดผู้อื่นบอกของเจ้าของอย่าไปพาดพิงถึงกับเจ้า
ค่ะบ่มีผู้ใดว่าดอกค่ะ ค่ะแม่แล้วก็เว้าถือ
บอกของเจ้าของไป
งวดงวดงวดนี้มักศูนย์เก้างวด
งวดนี้มักศูนย์เก้า
ศูนย์ ศูนย์เก้าตัวเดียว
ศูนย์เก้าตัวเดียว
เออมักกลับก็กลับบ่กลับก็ตรงตรงเลย
เอาเขียนกลับเก้าศูนย์นั่นเนาะแต่ว่าสิวงให้ศูนย์เก้าเนาะ
เออตัวตัวตัวหนักศูนย์เก้าล่ะ
งวดว่างหันกันหนึ่งหกบอกเขียนไว้ฝันว่าได้ทองสองบาทนะโอ้สุดยอดอีหลีพ่อสาย
แมน สำคัญนี่เดียว
แล้วงวดนี้ซื้อไว้ไป
ซื้อซื้อจัดสลากใบเดียวนึง
ซื้อสลากไว้ใบเดียว
เออศูนย์เก้า
เราอัน เราฝันว่าได้ยี่หยังได้ท่องไปงวดนี้
บ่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 ทันได้ฝัน
เพิ่งซื้อมันบ่พ่อ
เออเพิ่งซื้อเดียว
แล้วโค้งสุดท้ายหนูสิมาถามพ่อไม่ได้ว่าพ่อฝันว่าได้ท้องบ่ซื้อเลขไว้หางเดียว
เออจังหวัดลัทธิพอฝันสำคัญฝันว่าพี่สาวเอาให้เอาหลาเอาซั่น อยากอายคนว่าซั่นเอาไปเอาไปใส่ซะบ่ได้ใส่ท้องโดนแล้วพะนะแม่ป้าเนี่ย
ป๊าดฝันดีแล้วค่ะ
ฝันคักฝันดีให้นะ
เป็นตะทุ่ม
ลูกลูกมึงคล้องอันมัน แปลนไม่ลายไม่ความฝันดีดีใจมันขึ้นเนาะ โอ้ท้องหนักสองบาทมันก็ หนักข้องจึงอยู่แล้วเนาะพอก็ได้ฝันในความฝัน
ค่ะ
เออ แม่ป้าแล้วว่าเอามาคล้องให้
ป้า
บ่จักว่าเรียกที่เขาเว้ยพอมักพอมักสิบหกตะกอนฝันบ่เด้
ป้า อืมงวดนี้มักศูนย์เก้า
จะจะ เออมักศูนย์เข้า
อืมเราก็ซื้อสลากไว้แล้วศูนย์เก้า
เออ
ตัวกลับบ้านได้ซื้อมันบ่พอ
บ่
นี่เลขเพิ่นซื้อ
สาย
นี่เด้
อืมดอกสลากมาให้เบิ่งพร้อม
ว่าว่า ใบเดียวนี่
อืมใบเดียวก็รวยได้ได้บ่อ้าวให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนี่ยพอสายมาซื้อไว้แล้วใบเดียวหนึ่งห้าศูนย์เก้าสองแปดศูนย์ห้าศูนย์เก้า งวดที่ผ่านมาหนึ่งหกหางเดียวโคโล เขียนไว้ฝันว่าได้ทองสองบาทพอสายก็ยังได้ข้างได้แน่ซื้อได้ร้อยเดียวนะคะงวดนี้ตัวนี้ตัวที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้พ่อสายนะคะพ่อสายเป็นคนขายปลาซิวแล้วก็หาเช้ากินค่ำขายแรงนะคะ นะคะ อืม
เขาบอกบอกแล้วเลย
มื้ออื่นสิไปรับจ้างไสพ่อเฮ้ยสิไปหาปลาซิวคือเก่า
เออบ่ได้ไปไสแล้วไปหาปลาซิวเขาเหรอลูกถ้าลงจากบ้านเขา
ปลาซิวไปหาไสพ่อคือได้มาขาย
ไปว่านน้ำคลองน้ำหยังเหรอมองได้มันมี
อ๋อตึกแหปลาซิว
เออจึงแหปลาซิวมีแหปลาซิวนี่เหรอพอสารแหปลาซิวนี่เหรอ
อืมหนูเข้าใจว่าพ่อไป
ตอนไปยัง
ตัก บ่เข้าใจว่าใส่ด่าง
โอ้ยบ่
คือสิปลดท่านปลดไว้ใส่ด่าง
เออ อันเจอแห
นะคะ ศูนย์เก้าหางเดียวโคโลงวดที่ผ่านมานี่หนึ่งหกหางเดียวโคโลนี่เด้อตัวจริงสิงจริงพ่อสายนะคะพ่อสายขายปลาซิวสายาของเพิ่นนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มีแต่คนอยากได้เลขหางเดียวจัดให้แล้วนะคะ
เอาแต่ขนาดผัวซื้อไว้
แต่ละงวดนี่สิได้ต้องงวดตลอดเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
อืม
อืมสามเยล่าพวกนี้
พ่อก็บ่มักหลายตัวมักตัวเดียว
เออมักมักตัวเดียวเพราะว่ามันลงตัวเดียวพอดีถือคือถือบ่ถือกับปลดไปเลย
อื
บ่บ่ล่างกับบน
ม ค่ะค่ะ
มันกันมันอาจสิว่าสิบหกข้างบน ข้างล่างก็สิบหกเนาะแย่มันสิบเอ็ดเนาะโอ้ยเรียกออกออกหนึ่ง คนคนเรียนรักเก้าบ่หั่นเยอะมาก
ค่ะมันเคยมีเด้อพ่อข้างล่างออกตัวเดียวกันข้างบนออกตัวเดียวกันเคยมีอยู่อืม
เออแม่น นี่ละห้วยพอพอเห็นน้ำหลานมาขายเด้ห้าศูนย์เก้ามันจังหลายใบ พอพอบ่บ่มีเงินไม่ว่าจะเอาหมดเด้ย้ายนี่ว่าบ่มีเงิน
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามักเลขสามตัวมักหาศูนย์เก้า
บ่อันพอบ่เกี่ยวคิดว่าสิบ่ถือล่างก็ถือบนนะซื้อไว้รุ่นนี่ซื้อแต่ว่าพอสิมาเรียนเรียนหวยใต้ดินนี่ละ
อ๋อแต่แต่ว่ามักศูนย์เก้า
มันจังได้หลาย มัดศูนย์เก้าจักสิออกบนออกล่างดอกละก็
ศูนย์
แต่ว่าเขาเจ้ามาขาย
แล้วแต่
แต่ว่าเขียนไว้เขียนบนล่างเนาะ
ลอตเตอรี่
เออ
เขาเจ้าอันเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่หาใบแต่บ่มีเงินซื้อเหลือได้ใบเดียว
เออ สิว่า
อืม
เน้นเน้นนั่นเน้นนี่พอบ่ได้ว่า
จ้า
มันมันออกได้หมดไหม
แม่นค่ะออกได้เมิดบ่บนกับล่างนะพ่อเนาะ
เออเอาแน่นอนบ่ได้เด้ อืม เนี่ยสิเน็กตารางไปออกบนจังสี่เดี๋ยวสิบหกพอเห็นบน
ปลาซิวคันขายบ่หมดเอาไปฝากไว้บ้านแม่น้องระดาเด้อเดี๋ยวหนูสิมาเอา
เออ
หนูมักมักปลาซิวเนี่ย
เออ
แม่แม่แม่หนูเพิ่นก็มักปลาซิวไปหมกบ้ายเขา
เออ
นะคะพ่อสายเพิ่นก็ฟันบ่หลายหางเดียวโคโลเพิ่นว่าเลขบ่ต้องเอาไปหลายโตมันได้ลงทุนหลายยามถือมันก็บ่คุ้มเอาหางเดียว มักศูนย์เก้าลงทุนไปแล้วศูนย์เก้านะคะแต่ว่านนทิยาเขียน
คันมาเก้าก็ มาเก้าก็มากลับก็สูงอยู่ตัวหลักเก้ากับหลักศูนย์นี่บ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ออกเก้าศูนย์ยังสิก็ถือว่าสูงนี่ศูนย์เก้ามันต่ำสุด
แม่น
หลักศูนย์ก็แล้วแต่
แม่น วันว่าหันเลขก็ออกต่ำได้บ่ออกหนึ่งหกหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
ต่ำตัว หนึ่งมันหลักหนึ่งเนาะเออมันก็สิบหกสิบเจ็ดก็ต่ำตัว พอไปว่านแหตัวไปไปว่านแหเปล่าเปล่าอันนี้ล่ะเพื่อนน้ำเปล่าบ้านหนองบัว
ค่ะ ค่ะ
ไปกับหลานเนี่ยเจอกับโบ้ได้ปลาหลายครับเห็นยายหนึ่งมาเรียนว่าวกับหลานอยู่หางเทียนมันล่า
ค่ะ
มันบ่ท่านนี่เจ้าว่าเรียกออกเด้ขึ้นมาย้ายสนุกเรียกเรียกออกตัวได้ย้ายสมมติมาตึกแหตะก้อนเรียกออกวันนั้นครับเขาว่าสิบหกกับสี่เจ็ดไม่ถือเรียกเลยตัวนี้ได้เอิญที่มาว่า
ค่ะ อ
ยังจ้อง
ื ม
เออหยังกระซังแล้วก็สิบหกกับสิบเจ็ดเนาะมันเข้าแล้ว
เต้นอยู่น้องเลยบ่พ่อ
เออก็ดีใจแล้วล่ะถึงวันแหงกับเมีย
เออพ่อก็
แต่ผมดีใจตัวเนาะก็ก็
ตรงเนาะพ่อตรงไปตรงมาดีให้
เออก็แค่ถือร้อยเดียวนึงโอ้ร้อยเดียวมันก็หาอย่างคิด
ก็ได้กินลาบงัวย้อนดีด้วยเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยแม่นอยู่ล่ะมันแม่น
อื ม
โอ้มันหน่อยเด้ตัวเดียวขู่โหลดมาโทษแม่บ่กลับกับแม่
แม่น แม่นเลขหางเดียวนี่หายากเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นว่าใครมีผู้มั่นใจลองคนก็บอกไปหลายๆตัวเขาก็ย่านเตี้ยบอกเตี้ยถือจังเจ้ามืออันอย่างสี่เราเดี๋ยวนี้เจ้ามือเจ้าหนึ่งเขาว่าอันนี้ปล่อยให้ซื้อได้แต่ว่าเขาอันเงินเธอว่ามักสิบหกจังสี่เขาให้ซื้อสองร้อยแล้วไปซื้อตัวใหม่เนี่ยสิมาเขียนว่าได้ครึ่งเดียวครึ่งเดียวพอบ่ซื้อน้ำดินได้ครึ่งเดียวมันก็นั่งเสียบ่เข่าบาน
อืม จ้า
จักสิไปย่านยังก็ดอกก็ได้ จริงๆนี่แต่จะเอาเปรียบห้องไว้เจ้ามือไง
ค่ะ
นี่ละ
สรุปซื้อไว้แล้วก็
เออซื้อ
ศูนย์เก้าฮะ
ที่ซื้ออีกเวลาอัน เรียกเรียกเทียนเออเอกชนนี่ละน้ำน้ำบ้านเฮานะผู้ใดขายพอดีซื้อน้ำซื้อคนเด้ผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละร้อยวันว่าสินำผู้เดียวเด้เดี๋ยวถึงมามันเสียนี่นั่น
เอกชนเอกชน มื้ออื่นก็สิไปตึกแหปลาซิวคือเก่านะคะ เพิ่นมีอาชีพหาปลาซิวมาขายนะคะพ่อสายเพิ่นก็เป็นคนตรงๆนะคะแต่ว่าเลขเพิ่นขอสำคัญมันหางเดียวตลอด
โอ้เนี่ยมามาเลย
ถือถือมาจังหวัดแล้วพ่อเลขพ่อนี่เพราะว่าหนู
อัน
อยากรู้ที่มาที่ไปถือมาจังหวัดแล้ว เลขหางเดียวตลอดแม่นบ่ค่ะ
เออได้ ได้จีบพอมัน ทวนเบิ้งนี่ละงวดที่หา
เนี่ยหมูจังไหน
แต่
ฮะ
มาเนี่ย
ว่าสามงวดหนึ่งไปทวนเบิ้งมันถืออยู่ ตรวจที่จีกับว่างหันละที่หกแต่ว่าที่ผ่านๆมาพอบริซื้อ
อื
บ่คิดว่ามันสิเข้าบ่คิดว่ามันสิถือ
ม ค่ะ ค่ะ
เออนี่ละกันกันมันนั่นนั่น นี่ละงวดหา
ห้างวดซ้อน
เออ
ห้างวดซ้อนเลยบ่
เออแต่ว่าบ่ได้ซื้อซุ่มสามงวดก่อนมันจะมาซื้อว่าหันด้านบ่แม่น
งวดตั้งซื้อสิบหกเนี่ย
เออ
เข้ามาแล้วหางวดซ้อน งวด
เออ
หางวดกับงวดสิบหกเนี่ยมันบ่
อันสี่ เออเออเออแม่นละ
เขามาสี่งวดซ้อนงวดที่หาคืองวดหนึ่งหกนี่
เออ
งวดที่ออกสิบหก
เออพอบ่ซื้อจะซุ่มมันมายันมันบ่ถือ
คือคือคือสี่งวดซ้อนพุ่นกับบ่ซื้อเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อ
มีแต่เปลี่ยนคน เออเบิ่งซื้อเบิ่งว่าเออมันชวนลงไหมมันถือมาหลายแล้วมาเสียดายเห็น
ซื้อในใจ
บ่
แต่ว่าซื้อในใจซื่อๆก็เลยงวดว่าหาเลยลองลงทุนเบิ่งหนึ่งหก
เออซื้อในใจนะ เออ
โคโล
แบบ
เออ
อื
เพิ่นเพิ่นเว้าบ่เป็นคือเพิ่นเฮ็ดไปแล้วอันนี้มันถือเพิ่นบ่ไปซื้อเอาซื้อเอาด้านอื่น
ม อื
จังไปเสีย
ตัว
ม
ผู้อื่น
เจ้าของเว้าง่ายๆ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสรุปว่าเขามาหางวดซ้อน
บัดนี้มามาเบิ่ง เอออันนี้พอบ่ซื้อ
ลงทุนแค่งวดเดียวแค่งวดที่มันออกหนึ่งหก
เออมันก็เลยแม่น
ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดโอเค
เออ แม่นแม่นเออ
เข้าใจแล้วงวดนี้ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ศูนย์เก้าห้างเดียวนะคะ
กินในหลาบงัวเขางัวในเจ้า
นะคะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่มาแบ่งปันพ่อสายว่าคันถึงเลขงวดนี้อยากกินลาบงัวกับ เอฟ ซี
เออ
ได้แท้จัดให้คันเขานะคันเลขเขานี่ได้แท้
เออ เออ
เงินสื่อเนื้องัวมาลาบเนี่ยอ้าว
เขาได้ไหมเขาว่าเออ
ให้โชคให้มานนะคะ ที่มาเป็นสะพานบุญใหม่พ่อสายนะคะพ่อสายคนขายปลาซิวหาเช้ากินคำนะคะ
คือบ่เอาหนึ่งเก้าให้เพิ่นนำแน่นอน
ขอให้โชคขอให้มา
เพราะไงนี่ซื้อแต่พ่อสอเกิดว่าหันแยกก็ติเลขศูนย์เก้าพ่อสอเกิดจากของ
นะคะ
อืมถือทั้งหมดเลย
อ้าว
นี่ บอกยายอยู่ดิยายไปซื้อซื้อให้ข่อยอีกเรื่องสิบหกก็ผมซื้อไปซื้อนี่สามสิบบาทหนึ่งวันไหม ยายลุย
อืมก็เลยได้
เอ้ยเจ้าของบอกไปกลับหกหนึ่งสนอก
ถือถือทั้ง ถือทั้งสองคนเด้
โอ้เลยได้บ่หลายอ้าวงวดนี้ก็ขอให้
ได้เวลา
เอฟ ซี โชคดีนำเด้อที่มาเป็นสะพานบุญให้งวดแรกนะคะ
เขาทำให้ได้ร้อยสามสิบเงิน
เออ